สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องส.เจริญพัฒนาค่ะ กระเด็นมาถึงพี่ไหมเนี่ยยัน
กระเด็นมานี่แหละ
สยันบอกว่าตอนนี้เหล็กกำลังขึ้นราคาค่ะ จะตัดเหล็กไปขาย มันจะกระเด็นไปทางไหนวะไฟเนี่ย เอามาให้หน่อย Thank you ตัดอันไหนออกมั่งเนี่ยยัน
เนี่ยตัดข้างบนนั่นเอา
ขึ้นไปทางข้างบนได้ไหม
ตอนนี้เป็นช่วงวิกฤตช่วงยุคอะไรนะ
ไม่ได้เดี๋ยวช่องวิน
ต้องตัดเหล็กขายก่อนช่วงนี้ ช่วงวิกฤต
เหล็กกำลังขึ้นราคาเด็กเขาบอกว่าเหล็กขึ้นราคาอยู่เด็กตอนนี้
เดี๋ยวไม่มีอะไรต่อรถ
เดี๋ยวเหล็กลงเราขายได้ถูก โอ้ยยันโอ้ยโอ้ย หันมาทางนี้มันก็เดินหาพี่ดิ
โอ้ร้อน
โอ้ย
อากาศก็ร้อน
กระเด็นหาพี่แน่นอน
อ๋อเรียบร้อย
แค่นี้
นี่แค่นี้แล้ว ตัดเอา ว้าคอนให้หน่อยลูกพี่
โอ้
มันไส้เขียว ตีแม่งเลย
นี่ลงไปข้างล่างก็เอาขึ้นไม่ได้หรอก กระเด็นโดนอีก
มันไส้เจ๊เขียวนะครับแค้นเถียงผมเมื่อกี้ให้ไปเอาค้อน นี่
เจะของนั่นแหละค้อนอยู่อีกที่หนึ่งบอกเอาอีกที่หนึ่ง
หน้าแล้วก็ต้องทุบเลย เรียบร้อย
ตัดอะไรอีก
เอาค้อนลงไป ตัดไอ้นี่ได้ไหมเนี่ย
ตัดทำไม
ตัดเอาไว้ไปทำ ตัวเตะ เดี๋ยวค่อยดูก่อน มันมีเหล็กไหนใช้ได้บ้างด้วยเหล็กนี่น่าจะใช้ได้อยู่มั้ง
เนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ย
นี่ตัวนี้ไปทำตัวยันตัว
เนี่ยเอาตัวนี้เนี่ย อะไรใช้ไม่ได้ก็ขายเลย
กินน้ำก่อน ว้าอร่อยจริงๆ
ลงมาเร็วๆอย่าลีลา
เอาน้ำก็น้ำไป
เน่ ใส่กระเป๋ากระโดดลงมาเลย
ดีครัวดีครัว นะ
น้ำมาไกลนะเนี่ย
มาจากไหน
ที่สะเกษ
ศรีสะเกษ ขุนหาร ศรีสะเกษมากไกลเถอะ
อืม
เสีย โอ้ร้อนเลยจะเอาตันนี้ไหม
ให้ข้างล่างอะตัดไอ้ข้างล่างด้วยน่ะ
นี่เด้ชุดนี้นี่ อันเนี้ย
เออ
นี่ชุดเหล็กรางเนาะ
ตัดเลย
เดี๋ยวจะ อันนี้ก็ตัดเส้นเหล็กนี่จะเอาไปทำขาหม้อน้ำเนาะ
เออ
หม้อน้ำนอนแองแม่งแล้ว เดี๋ยว เจ๊เขียวโมโหผมอะถีบหม้อน้ำล้มเลยโอ้ ยอมเลยใช้ไม่ได้ ทำนิสัยแบบนี้ไม่คือเลย
มัวมัว
บอยดึงสายให้ตอนนี้นะครับไฟมันไหม้นะเจ๊เขียวดึงไม่พอแล้ว สายมันติดเดินไปถีบหม้อน้ำล้มเลย ใช้ไม่ได้
ขี้โม้นี่
ไม่ได้โม้นะครับไม่ได้โม้
ไหนจะชน ถอยยังไงไม่ดูคนเดินเลย
คนมาเดินยังไงไม่ดูคนถอยเลย อันนี้ตัดไปเอาไปปัก อุ้ย เอาไปปักตรงนั้นเลยเด้ตรงชุดที่ว่าเพลา ตรงเหล็กรางที่ขายึดไอเนี้ย เพลาปั๊มอ่ะเนี่ย
อันนั้นน่ะ
ตัวเนี้ยตัดเลย ถังน้ำมันนี่ก็ยกไปยกมาแล้ว
เอาไปไกลๆก่อนเลย
ร้อน <coughs> โดนขโมยไฟแช็กที่ต้องเอาแบบนี้เลย
ไปแจ้งรถกระบะมีแต่อันหนึ่งใช่ไหม
เอาไว้ติดรถนั่นเลย
ยายออกมาแล้วเมื่อเช้าใส่อยู่ข้างนอกแล้ว
ตัดนี่เลย โอ้ตรงตัว
ไม่อะไร
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ โอ้ร้อนร้อนมือ
โอ้กระเตียดแรงเธอ หล่นแล้วนี่แหละ หล่นไหม ไม่หล่นเหรอ
โอ้ได้ไปชิ้นหนึ่ง
เอาตะช่างออกก่อนก็ได้
ตัดกันไปช่างนี่แหละ
แล้วมันไม่กระเด็นโดนในนั่นตะช่างเหรอ
ไม่โดนแล้ว
ตัดปุ๊บช่างกิโลเลยไหม ตัดปุ๊บช่างกิโลเลยเหรอ เอาไว้ใกล้ขนาดนั้น โอ้ไฟไหม้แล้วเลยพี่
โอ้ไฟไหม้เลย
ไฟไหม้ฟาง เอาน้ำเลย
ไหม้ก็ เอาวะนะเรียบร้อย
ทอดคนเลยเนาะ โอ้ย
ใต้นี้มีแต่ฟางเนาะ
ขีดนั่นได้ไหม
นะขีดเลยขีดไปก็ขีดไป
เนี่ย ตรงนี้มันฟางเยอะเลย
มีแต่ฟางเท่านั้นเลย ถ้า FC ท่านไหนรู้ว่าเหล็กทุกวันนี้กิโลละกี่บาทเนาะ ใช่ไหม ให้คอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่าเหล็กกิโลละกี่บาทนะครับ เผื่อว่าผมจะได้รีบๆตัดไปขายเลยนะครับ
แต่เขาบอกว่าขึ้นราคาแต่ไม่รู้แถวบ้านเรามันจะขึ้นด้วยไหม โอเคปิดน้ำให้ด้วยจ้า รถเลย
หลุดแล้วยัง นี่รักกันนี่แท้
มันติดอยู่เลย
โอเค ยอดเลย ตัดอะไรอีกครับ
ตัดอะไรเพิ่มไหม
น่าจะหมดแล้ว วันนี้ไม่รู้จะเสร็จไหมขาหม้อน้ำเสร็จอยู่มั้ง
กี่โมงแล้วล่ะ
บ่าย 3นะครับ
บ่าย 31
ใช่ไหม ยากเก่งเหรอวะ
บ่าย 31เก่งที่ไหนเจ้าของบอกบ่าย
โอ้
3อันนี้บ่าย 31
น่าก็เก่งไง เดี๋ยววัวมาเดินเหยียบงอมาทำไง
บ่าย 3แล้วไม่ได้ไปดูวัวก่อน
เดี๋ยวไปเข้าสวนมันคนอื่น
<laughs> มันเขาเพิ่งแต่กำลังปลูกด้วยวันนั้นนะ
มา ได้มาได้ เอาตรงนี้นะง่ายๆมา
ทำอะไรนี่
โอ้เสียบตา เดี๋ยวหาอุปกรณ์แป๊บนึง
อ่ะ
หนึ่งตัว สองตัว สามตัวเด้ตรงนี้ได้สามตัว
ทำอะไร
ตัวนั้นนะเป็นไงตัวนั้นก็ได้เสมออยู่ช่างเขาตัดฝีมือ
อืม
โอ้หนอจะวิ่งไปไหนเนี่ย อ้าวสี่ตัวครบแล้ว
ตัดทำอะไรนะอ๋อตัดไอ้น้อยๆ
หนึ่ง สอง เดี๋ยว FC อดใจรอไม่ได้ว่าอุ้ยเมื่อไหร่จะติดเครื่องเยอะ โย้ยทิ่มขา บอกอุ้ยสายันเมื่อไหร่จะติดเครื่องเนาะ เอาเครื่องขึ้นแล้ว เดี๋ยวก่อนครับ
เครื่องขึ้นไว้ก่อน
อดใจรอก่อนครับ อีกเดือนหนึ่งนะครับ
<laughs> อะไรจะนานปานนั้นลูกพี่
เดี๋ยววางหม้อน้ำก่อนนู้วางหม้อน้ำ เก็บระบบผมจะเก็บพวกระบบ อะไรให้มันเสร็จเลยนะช่วงข้างหลังนะ เดี๋ยวผมจะขับทั้งอย่างนี้แหละแล้วก็ ไม่พ่นสีหรอกยี่
หมอ
เอาจริงเนาะไปลองใช้ดูก่อนไม่ต้องพ่นสี ไปใช้เสร็จปุ๊บโอเคก็ค่อยเอาขึ้นมาพ่นสี <laughs> ดีไหม
ก็ทำสีไปเลยมันจะเป็นไร
ใครจะทำเจ้าเองทำไหมล่ะ
ไม่ยาก
ไม่ยาก ไม่ยากสำหรับเจ๊เขียวเมื่อกี้ไฟเกือบไหม้ มึงไปนอนอยู่บนเปลไม่ยอมมาดู
ตัดมาตัดก็ไม่ยอมบอกเนาะ
บอกอะไร
ปวดเอวก็ไปนอนในเปล
ไม่ใช่ผู้ใหญ่นะจะต้องบอก เปื้อนหมดเลยอ่ะอันนี้ไปเก็บ เสร็จแล้วอ่ะ เฮ้ยให้เองตัดได้ไหม
ได้
เนี่ย นี่นะ
ตัดได้
ตัดได้เนี่ยนะ
เออ
มา เดี๋ยวจะถ่ายมา
ดูตัวยันนั่งเล่นอะไรเต้ <laughs>
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้เดี๋ยวโอ้คลิปนี้ทา คลิปนี้ก็เดี๋ยวตัดเศษเหล็กเสร็จแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะให้เจ๊เขียวมาตัดอันนี้เลยครับตัด เดี๋ยวผมจะให้เชื่อมเลยบ้างเห็นเขาอวดเขาบอกเขาอยากเชื่อมด้วย
อืม
เดี๋ยวผมจะเป็นท่านผู้ชมแล้วให้เจ๊เขียวเป็นคนตัดแล้วก็เป็นคน
<laughs>
เชื่อมผมแต้มให้เชื่อมดีไหม
บอกว่า อืม ทะลุหมดทำไง
ดีไหม มันไม่ทะลุรองเหล็กนาคันนี้น่ะ
อ๋ออะไร
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ